ครับอ้าวว่ากันต่อวันนี้จับตาดูการประชุมของกรรมการการเลือกตั้งหรือเจ็ดเสือกกต อย่างที่ทราบกันเนี่ยนะครับท่านผู้ชม นอกจากประเด็นเรื่องชลบุรีเขตหนึ่ง ปทุมธานีเขตเจ็ด อาจจะมีสุพรรณบุรี ซึ่งพรรคประชาชนระบุว่าร้องให้มีการนับคะแนนใหม่ทั้งจังหวัดเลยเป็นจังหวัดเดียว
ยกจังหวัดค่ะ
เดี๋ยวมาไล่กันตรงนั้นแต่มันมีประเด็นน่าสนใจมากซึ่งเราก็ตั้งข้อสังเกตแหละ เมื่อวานนี้กกต.ก็ตอบคำถามแต่ก็ยังไม่มีข้อยุติที่ชัดเจน คือ มันมีข้อสังเกตก็คือ บัตรสีเขียวกับบัตรสีชมพูเนี่ย ซึ่งผู้มีสิทธิ์ ไปรับจากเจ้าหน้าที่
ค่ะ
ยังไงก็ต้องรับสองใบ
ใช่ค่ะ
ไม่มีทางจะรับใบเดียวแน่ พร้อมกันด้วย
พร้อมกัน
และเข้าไปลงคะแนนในคูหา
ค่ะ
และเอาลงมาหย่อนบัตรลงกล่อง
ค่ะ กล่องสีชมพูกับกล่องสีเขียว
หีบบัตร คือผมไม่ใช้คำไม่อยากใช้คำว่าหีบไงเดี๋ยวพลาด อ่า
กล่อง
หย่อนบัตรอ้าวหีบก็หีบ หย่อนบัตรลงหีบ อ่ามันต้องหย่อนต่อหน้ากรรมการประจำหน่วยถูกไหม
ใช่ค่ะ ซึ่งยืนอยู่ตรงนั้น
แล้วนับคะแนน
ค่ะ
มันไม่ควรจะมีเหตุให้มันไม่เท่ากันถูกไหม
ถูกค่ะ
ไม่ควรจะมีเหตุเลย อาจถ้าพลาดพลั้งขึ้นมาสักใบสองใบ
อ่ะ มันอาจจะ
มันอาจจะตกหล่นนับเขียนผิดแต่มันต้องครบ อาจจะจริงแค่มันไม่ตรงกันแล้วอันหนึ่งอันใดน้อยกว่าแปลว่าหายไปหรืออันใดอันหนึ่งมากกว่าแปลว่าเพิ่มขึ้นเนี่ย กรรมการประจำหน่วยปกติต้องซวยแล้วนะ
อืม
ถูกไหม
ค่ะ
คือมันเป็นเหตุให้สงสัยโดยแท้ คุณสรินี ท่านผู้ชมฮะสรินีอาชวันนันทกุล นักวิชาการท่านนี้เนี่ย โพสต์โดยสรุปก็คือว่า คือ หลักฐานชัดเจนเท่าที่ตัวเองเคยเห็นมา ดูจากข้อมูล ผู้มาใช้สิทธิ์เลือกสสเขต กับผู้มาใช้สิทธิ์เลือกพรรคหรือบัญชีรายชื่อคือบัตรเขียวกับบัตรชมพูทั้งประเทศ นับแล้ว เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แบบไม่เป็นทางการบนเว็บกกต.ไม่มีจังหวัดไหนเลยแม้แต่จังหวัดเดียวที่ตัวเลขมันตรงกัน มันเป็นไปได้ยังไง แล้วก็พร้อมหลักฐานเนี่ยท่านผู้ชม
ค่ะ
ไล่จังหวัดเลย ไม่มีแม้แต่จังหวัดเดียวที่มันตรงกัน แล้วคุณสรินีระบุว่านี่คือหลักฐานชัดเจนที่สุดเท่าที่ตัวเองเคยเห็นเลยว่ากกต.ส่วนกลาง น่าจะมีการจัดการคะแนนแน่นอน ไม่ได้แสดงผลคะแนนตามที่กรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งต่างๆทั่วประเทศรายงานเข้ามา ด้วยเหตุผลหลายข้อในท่านผู้ชม เอาประเด็นนี้ เราตรวจสอบก็ปรากฏว่ามันมีลักษณะแบบนี้นี่แหละท่านผู้ชม คือ มันไม่เท่ากันน่ะ มีบางคนไปไล่ดูจากเว็บกกต.แล้วเอามาจัดอันดับดู ยี่สิบ เขต ที่ผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งแบบแบ่งเขตและบัญชีรายชื่อแตกต่างกันมากที่สุด คือทุกจังหวัด มันไม่เท่ากัน
ค่ะ
อ่าเขาจัดออกมาเนี่ยท่านผู้ชมต้องขออนุญาตนะ
มันจะมี ยี่สิบ เขตที่ต่างกันมากที่สุดเนี่ยค่ะ
อ่าท่านผู้ชมดูช่องหลังสุดหลังสุด อ่าอย่างแพร่ แบ่งเขตเนี่ย แปดหมื่นสองพันแปดร้อยสิบ คนหลังสุดเนี่ย
ค่ะ
บัญชีรายชื่อ
เจ็ดหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสี่ คน
เนี่ยห่างก็ต้องหมื่นกว่า
ค่ะ
มันหายไปได้ยังไง อ่าศรีสะเกษ
ศรีสะเกษผู้มาใช้สิทธิ์แบบแบ่งเขตเนี่ยค่ะ
สองช่องหลังสุด
เจ็ดหมื่นเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง คน ส่วนบัญชีรายชื่อเนี่ย หกหมื่นห้าร้อยหกสิบสี่ คน
นี่ก็หายไปหมื่นกว่าใบ
เป็นหมื่นเหมือนกันค่ะ
คือบัญชีรายชื่อเนี่ยน้อยกว่าแบ่งเขต อ่าไปสักจังหวัดหนึ่งน่านไหม
น่านผู้ใช้สิทธิ์แบ่งเขต เก้าหมื่นสามพันสามร้อยเก้าสิบสาม คน บัญชีรายชื่อ แปดหมื่นสี่พันห้าร้อยแปดสิบเจ็ด คน
นี่บัญชีรายชื่อบัตรชมพูก็มากกว่าบัตรเขียวเกือบ เก้าพัน เนี่ย ท่านผู้ชม เมื่อวานนี้กรรมการการเลือกตั้งก็มีการชี้แจงในประเด็นนี้เหมือนกับที่ผมคาดการไว้เลยท่านผู้ชมว่า ก็มันยังนับคะแนนไม่เสร็จ คะแนนไม่เป็นทางการไง คะแนนไม่เป็นทางการน่ะไหนฟังสิ
ถ้าท่านจำได้เมื่อวานผมได้ได้ได้ชี้แจงประเด็นนี้ไปแล้วเนาะว่าสิ่งที่อยู่ในเว็บไซต์มันเป็นการรายงานผลอย่างไม่เป็นทางการ เพราะฉะนั้นความคลาดเคลื่อนของการคีย์คะแนนของกรรมการประจำหน่วยมีโอกาสผิดพลาดคลาดเคลื่อนได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ขึ้นอยู่กับประกาศผลการนับคะแนนอย่างเป็นทางการเมื่อมีการตรวจสอบจากคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำเขตนะฮะและอีกอย่างหนึ่งครับท่านทราบไหมครับว่ารายงานผลอย่างไม่เป็นทางการเป็นการรายงานผลเพียง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นตรงนี้ทำให้ตัวเลขอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้เมื่อมีกระบวนการในการ รายงานครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วและมีการตรวจสอบแล้วเพราะฉะนั้นสิ่งที่อยากจะให้ท่านติดตามก็คือประกาศผลการนับคะแนนที่เราเรียกว่าสสหกทับหนึ่งครับตรงนี้จะเป็นประกาศโดยการ ตรวจสอบและการลงลายมือชื่อโดยคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำเขตเลือกตั้งในแต่ละเขตครับ
ข้อที่หนึ่งท่านบอกยังนับ แค่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยังไม่เป็นทางการ ถ้ามันเข้ามาเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตัวเลขอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ถูกไหม คำถามก็คือ คือ แต่ละหน่วยเลือกตั้งมันไม่มีวันหรอกที่เขาจะรายงานเอาเขตไปก่อนชมพูไปทีหลัง นึกออกใช่ไหม
ค่ะ
ไอ้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หมายถึงจำนวนหน่วยหรือจำนวนเขต
อ่า ใช่ค่ะ
แปลว่าอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันยังมีบางหน่วยที่ยังไม่ส่ง
ค่ะ
บางหน่วยในบางเขตที่ยังไม่ส่งแต่มันต้องทั้งหน่วย ไม่มีวันเป็นไปได้หรอกที่ประมาณว่าหน่วยเลือกตั้งที่ห้าเขตเลือกตั้งนี้จังหวัดนี้ ให้เอาเขตไปก่อน อ่า บัญชีรายชื่อสีชมพูยังไม่ส่ง
อื ค่ะ
เพราะฉะนั้น ไอ้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันต้องไปหมดแล้ว
ค่ะ มันไปเป็นหน่วย มันไปเป็นเขต
ถูกไหม
ค่ะ
หรือถ้าจะบอกว่าแยกส่งก็ว่ามา
อืม
แล้วก็ต้องถามอีกว่าทำไม เออเพราะฉะนั้น มันยังไงมันก็ต้องตรง
ค่ะ
บัญชีรายชื่อสีชมพู กับสีเขียวเนี่ยยังไงมันก็ต้องตรง ไอ้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยหมายถึงจำนวนหน่วยที่เหลืออยู่
ค่ะ ที่ยังมาไม่ครบ
อ่ามันไม่สามารถจะมาเปลี่ยนแปลงไอ้ที่มันไม่ตรงกันทั้งเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดนี่หรอก ยกเว้นท่านจะชี้แจงว่า ไอ้เขียวมาก่อน ชมพูยังไม่มา
อืม
มันเป็นไปได้ไหม <laughs> ข้อต่อมาอีกท่านผู้ชม อันนี้เดี๋ยวต้องมีคนถามกกตแน่พริษฐ์วัชรสินธุ์ ไอเต็ม
ค่ะ
ซึ่งเป็นว่าที่บัญชีรายชื่อของพรรคประชาชน ได้โพสต์ข้อความแล้วก็บอกเลยนะครับท่านผู้ชม จะอ้างว่าข้อมูลตัวเลขเนี่ย เป็นรายงานยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่เป็นทางการ คนผลิตบอก ให้ทีมงานซึ่งเป็นผู้สมัครในพื้นที่ไปถ่ายรูปมาเลย อาจที่หน่วยเลือกตั้งอ่ะ ท่านผู้ชม อาจจะปรากฏภาพเลยท่านผู้ชมฮะ ปัญหาคือข่าวอยู่ไหน
นี่นี่อยู่นี่ค่ะ
นี่
นี่สงขลาเขตสามค่ะ อันนี้ยกเป็นตัวอย่างคือคุณพริษฐ์ยกแค่สองจุดเท่านั้นน่ะนะคะ
อืม อืม
บอกนี่ที่มันต่างกันมากเนี่ยค่ะ
นี่ฮะท่านผู้ชมคืออันบนเนี่ยคือสงขลาเขตสามหน่วยนี้เห็นไหม
ค่ะ
อันนี้เห็นไหม อ่าหมายถึงสงขลาเขตสาม อ่ากรณีของประกาศผลนับคะแนนเขตเลือกตั้งที่สามอย่างไม่เป็นทางการ อันบนเนี่ยเป็นกรณีของผู้สมัครสสเขต อันล่างเนี่ยเป็นกรณีของ อ่านี่ฮะท่านผู้ชม คือบัญชีรายชื่อเห็นไหม ข้างบนเขตเนี่ย
เก้าหมื่นแปดพันเก้าร้อยยี่สิบสาม ข้างล่างบัญชีรายชื่อ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยเก้าสิบสาม คนค่ะ
มันเกิดได้ยังไง
แล้วห่างกันเยอะด้วย
มันเกิดได้ยังไง นี่
อันนี้คือที่หน้ากระดานเลยนะคะ ตอนที่นับอะค่ะ
<laughs> คุณพริษฐ์บอกเมื่อวานนี้ได้ให้พรรค และตนเองเนี่ยให้ผู้สมัครแต่ละพื้นที่
ไปรวบรวมตัวเลขสถิติเกี่ยวกับการลงคะแนนที่ถูกประกาศในบอร์ดของกกต.ในแต่ละพื้นที่ค่ะ
และได้ค้นพบว่า
ในบางเขตเลือกตั้งตัวเลขผู้ใช้สิทธิ์เลือกตั้งสำหรับบัตรสสเขตกับสสบัญชีรายชื่อในเขตเดียวกันเนี่ยมันห่างกันมากจริงๆ
ตัวอย่างที่หนึ่งคือสงขลาเขตสาม
นี่อย่างที่บอก
บัตรสสเขตผู้มาใช้สิทธิ์เนี่ย
เก้าหมื่นเก้าหมื่นแปดพันเก้าร้อยยี่สิบสาม คน
บัญชีรายชื่อสีชมพู
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยเก้าสิบสาม คน
ต่างกันเท่าไหร่
หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อยเจ็ดสิบ คนค่ะ
ศรีสะเกษเขตสอง
ศรีสะเกษเขตสองสสเขตที่มีผู้มาใช้สิทธิ์เนี่ย แปดหมื่นห้าพันหกสิบ คน บัญชีรายชื่อ เจ็ดหมื่นแปดพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ คน
อันนี้เนี่ยบัตรสสเขตมากกว่าบัญชีรายชื่อเท่าไหร่
หกพัน ห้าร้อยแปดสิบหก คน
อ้าว อ่าคุณพนิษฐ์ระบุว่ายังไง
ตอนนี้ผมกับพรรคกำลังไล่ตรวจสอบตัวเลขรายเขต
อืม
สำหรับทั้ง สี่ร้อย เขต แต่คุณพริษฐ์บอกว่าถ้าใครถ่ายภาพบอร์ดประกาศผลการนับคะแนนเลือกตั้งสสเขตกับสสบัญชีรายชื่อของแต่ละเขตเอาไว้อะค่ะ
อืม อืม
ให้เอามาช่วยกันแปะในคอมเมนต์
อ่ะ ประเด็นนี้ใหญ่ครับตัวชม คือ มันต้องมีคำตอบว่าเป็นเพราะอะไรอ่ะ แล้วมันอธิบายด้วยว่ายังนับ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้ด้วย
อืม
เพราะมันต้องมาเป็นหน่วยถูกไหม
ใช่ค่ะก็คือต้องมีทั้งเขียวทั้งชมพูที่มาด้วยกันในแต่ละหน่วย
และอันนี้เป็นเขตที่บอร์ดที่ประกาศ เป็นเขต
กับบัญชีรายชื่อ
ก็ไม่ตรง
มันไม่ตรง
หายไปเป็นหมื่นเนี่ย